พยายามบันทึกวิดีโอครับเป็นการถ่ายทอดสดนะครับ
ว่าเมื่อคืนพายุขาวมาเมื่อคืนก็ทุลักทุเลแห้งพายุขาว ลมก็แห้ง
ไป สนามมาซ้ำนี่แล้วสู่สนาม เบิ้งถ่ายสดไหนใหญ่
เปิดของดีแห้ง
เปิดขึ้นมาครับ
บอลลง
บอลลงกับสนามครับแล้วเบอร์7แม่วันนี้โขกได้สวยแม่จะแกไปเมา
มันเบิ่งสนามมันสำไดมันนี่
โอ้โห ก็
นี่สนาม
หวังกว่านี้ฮะ นี่มันทำไมน้ำนักเรียนได้
เวทีเบรกเวทีเบรกมึงเวทีเบรก
เขาสไลด์กันเลย
มันได้ถือผาสีดำเนาะสีเหลืองมัน
อ๋อ ผ่าโรงเรียนเนาะ แล้วแต่โรงเรียนแต่โรงเรียนเข้าเขาเหลืองกับบ่คือ ครับจวดได้เปรียบเพื่อการเบอร์2มันจีนขวาออกเข้าในครับรถแม
โอ้ย่บอส่ง
ไม่ส่งครับไปเล่นชิ่งคนเดียวครับ
บ่แทง บ่แทงตัวน่ะ
หรือว่าบอลยังเล่นเป็นทีมนะครับ และเบอร์5หมุนขึ้นมาทางชุมน้อย มองขึ้นไปครับ แล้วก็ยังชุมเบอร์4ได้บอลมา คือหลังไปตั้งเกมมันใหม่ครับแม่ ค่อนข้างที่จะขาดครับสกอร์ตอนนี้นี่การรับวิทยา3-0เนี่ย รักวิทยาได้บอลนะเบอร์7เซนเตอร์คู่เซนเตอร์นี่ก็ให้คืนกลับไปทาง
มันเก่ง
แบ็คซ้าย
เก่ง
วันนี้ครับทีมเจ้าภาพที่จะเป็นผู้คุมการแข่งขัน ก็เป็นเมเซนช้างครับ ป๋าหลอดครับแม่เก็บ
ปึ๊บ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 เดี๋ยว
บอล แต่ไปอย่างวันนี้เรียบร้อยครับแม่
อีก สี่
เย้
ดูขาดแห้งว่ะ สี่
เอาผ้าลักษณะ
สกอร์ 4-0 ครับตอนนี้ค่อนข้างขาดเลยครับ
น่าจะชูเลย
4-0
4-0 นะครับ
ที่แรกว่ามันทำไม สีแดงนี่เก่งเดี๋ยว
ตอนนี้นี่บุกนี่ต้องตั้งรับให้ดีนะครับบุกเพลินนี่ไม่ได้ครับ ถ้าเปรียบเป็นฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนี่ สีแดงก็น่าจะเป็นศรีราชายูไนเต็ดเนี่ย หรือศรีราชา FC สี
พลังเก็บตรง แบบ
ฟ้าของกันทรลักษ์นี่ก็น่าจะเป็น
มันทลายโปรแกรมบอก
TUTSC ครับ
ก่อน
ฮะ
ถ้าเวลาไปแข่งสกลตอนนั้นตอนนี้สิไปส่งมวยสกลกันถ่ายกับปันจ้ะ ห้อมเด้ บอนั่นแค่นั้นกันทลายกับปัน บ่
มีครูมาแล้วบ้างมั้ง
มันยังมันออกมา
โอ้โห จะบอกว่ารางวัลตุ๊กตาทองปีนี้นี่มีสิทธิ์ได้เลยครับ ฟอร์มเก่งแกนี่คือฟอร์มทำฟอร์มเจ็บนะ
สมุกตาเลยแล้ว
รางวัลตุ๊กตาทองเอาไปโลด
แม่ อันว่าล่ำนาล่ำนาบ่จับบอลไหวชวนตีนะ
ฮะ
ตอนดึกตีกันถล่มบอลลำนา บักตาลมาจับบอลไหวเลยปล่อยมันแรงครับ
ยิงเขาหายไม่ลูกเดือดเปียกได้มันนะ
นี่คือจบ
ทดเวลาการแข่งขัน1 นาทีครับ น่าตอนนี้นี่กันทะลักวิทยานำ4-0ครับ เป็นยังชมที่ต้องรับงานหนักครับ แล้วก็ค่อนข้างขาดนะแต่ก็ยังพอมีเวลาที่ตีไข่แตกครับ แต่กันทะลักบุกมาอีกจังหวะวันนี้ครับ แม่ โดนยางชุมสกัดออกด้านหลังครับ ที่มีตัวมาเติม การดูบอลก็อย่างว่าครับเมื่อยตาครับถ้ามันอยู่ทางอัศจรรย์ที่มี หลังคาครับอัศจรรย์ที่ไม่มีหลังคาก็อย่างว่าครับ ตามยถากรรม
เอทีมสองสิลง ปึ๊บปึ๊บ
กระทะลักโขกแม่ตรงนี้แม่เวียงเหนียวครับช่องฟุตซอล
ปึ๊ บ ไม่น่าเสียวน่าเสียวบอ
แล้วก็น่าจะ กรรมการนี่ยังไม่ดูเวลานะครับเวลานี้น่าจะล่วงเลยกันมาเต็มทีละ มานี่ก็หมดเวลา1 นาทีเสร็จแล้วครับ กรรมการเริ่มจะจ้องไว้ที่นาฬิกาครับ กรรมการถ้าเป็นไทยพรีเมียร์ลีกก็ได้เป็นชัยยะมหาปราบ แต่นี่กรรมการสปทผมไม่รู้ว่าคือใครครับ
เขาเล่นเบาๆเลยเว้ยของสูง ห่างเข้าขากันแห้ง
และให้บอลนี้แม่เกือบปั๊บแม่โอ้โห สกัดช่วยกันได้ดีครับ สำหรับยังชมและการท้าวิทยาเจ็บเลยครับ สำหรับเบอร์8จังหวะเล้งจี้เข้าไปไปทับกับลูกผู้สับประตูครับแม่ แต่ได้เป็นจังหวะเตะมุมรุ่นข้างสุดท้ายเป็นโอกาสสุดท้ายของการทะลักวิทยาแล้วครับ จังหวะนี้เปิดเข้ามาครับลุ้นมาแล้ววันนี้แม่โขกทิ้งไม่ได้แล้ว โอ้โหกับการครับกรรมการ เวลาหมดแล้วนะครับช่วงนี้
ก็เกินปากเลย เกินหลัง2-0
แพ้ ไรเป็นหวังในคือแพ้เราหรอวะ ดูแต่น่าจะเล่นเป็นลูกสั้นๆนะครับ เปิดขึ้นมารุ้นเข้าในทิ้งและเบอร์8แม่ โขกออกไปครับแต่กรรมการยังไม่ให้เป็นลูก นี่มันก็หมดไป2 นาที3 นาทีฝ่าแล้วครับ กรรมการของเราได้ยังยื้อเวลานะครับ ยังไม่เป่านะครับผม
ทีมในของอันนี้ยังเล่นขายอยู่เนาะมือโตเอ้ย
เจนชายเล่นมาอย่างนี้4-0สกอร์น่าขาดแล้วครับ
ขายก็มีแต้มยังเอาไข่ไป
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ ทาง ทลักวิทยานำ1-0ขอบคุณสนามและผู้บรรยายครับ